ช่วงนี้ต้องเกาะติดสถานการณ์น้ำของไทยอย่างใกล้ชิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเหนือรวมไปถึงน้ำฝนตลอดจนเส้นทางของพายุที่มีชื่อว่าโคอินุครับ ถอดรหัสสภาพอากาศที่แปรปรวนที่เกิดขึ้นทั่วโลกณเวลานี้แต่ละจุดมีคำอธิบายอะไรเอาไว้รองรับบ้างในการหลักทางทางวิทยาศาสตร์ตลอดจนเรื่องของอุตุนิยมวิทยา คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในสายกับทางกรรมการบริษัททีมกรุ๊ปและท่านเป็นนายกสมาคมวิศวกรที่ปรึกษาแห่งประเทศไทยอาจารย์ชวลิตจันทรรัตน์นะครับอาจารย์ชวลิตสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโมในสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ขอเริ่มต้นจากสถานการณ์น้ำในประเทศก่อนนะครับถ้าดูจากแนวโน้มณขณะนี้แล้วพื้นที่จังหวัดไหนลุ่มน้ำใดบ้างที่ถือว่ามีความเสี่ยงอาจจะเกิดน้ำท่วมได้ครับอาจารย์
ครับ ตอนนี้ที่เสี่ยงมากๆเลยก็คือที่สุโขทัยนะครับถึงแม้ว่าจะได้ผันน้ำจากศรีสัชนาลัยลงไปแถวบางระกำแล้วนะครับก็ยังมีฝนตกถึงแม้จะน้อยลงนะครับแต่ว่าน้ำที่ไหลมาจากแม่มอกก็จะมาเติมด้วยนะแม่มอกลำปางนะจะมาเติมที่สุโขทัยด้วยครับเพราะฉะนั้นสุโขทัยยังน่าเป็นห่วงอยู่ครับเป็นส่วนที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ส่วนที่สองนะก็เนื่องจากลำน้ำยมเนี่ยมันไม่มีอ่างเก็บน้ำคอยควบคุมนะครับมันก็จะไหลลงมานะไหลลงมาที่
อืม
สามง่ามพิจิตรนะครับสามง่ามพิจิตรนะ
ครับ
ก็จะลงมาเติมน้ำใน นครสวรรค์ชัยนาทนะครับเพราะฉะนั้นในปัจจุบันที่น้ำนะครับน้ำนี่ปล่อยลงมาทางด้านท้ายน้ำนะแล้วก็ทำให้ท่วมพื้นที่นอกคันที่สิงห์บุรีอ่างทองและอยุธยาเนี่ยครับอย่างในช่วงนี้ครับจะประมาณ 1,300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็จะต้องเพิ่มขึ้นเป็น 1,400 1,500 แล้วก็เป็น 1,600 ในประมาณวันที่ 4 ตุลาคมนี้ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่นอกคันกั้นน้ำนะถูกน้ำท่วมอยู่แล้วมาประมาณสัปดาห์หนึ่งนี้นะครับ
อืม
น้ำก็จะท่วมสูงขึ้นสูงขึ้นอีกนะครับจนกระทั่งคาดว่าวันที่4 ตุลาคมครับถึงจะค่อยๆทรงตัวนะฮะมันยังไม่คลี่คลายนะครับทรงตัวครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นพื้นที่ที่น่าห่วงที่สุดตอนนี้นะครับในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเองเนี่ยครับลุ่มน้ำยมแล้วก็ลุ่มน้ำเจ้าพระยาครับ
ครับ อันนี้คือถ้าไม่มีฝนลงมาเติมใช่ไหมอาจารย์ฮะ
ครับถ้าไม่มีฝนลงมาเติมก็จะทรงตัวตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคมเป็นต้นไปครับ
ครับอาจารย์ขออนุญาตย้อนกลับมาที่สุโขทัยอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเราคุยเรื่องของปัญหาน้ำท่วมกันมากี่ปีกี่ปีแล้วสุโขทัยก็จะติดเป็นอันดับต้นๆเวลาเจอน้ำเหนือลงมาจะเจอท่วมก่อนทุกทีเลยอาจารย์ครับคือณขณะนี้แนวทางในการแก้ไขปัญหาในระยะยาวของสุโขทัยควรทำยังไงบ้างหรือว่าณขณะนี้ก็ทำอย่างเต็มที่ไปแล้วครับ
ครับ ตอนนี้ก็ทำเรียกว่าอย่างเต็มที่นะฮะเพราะว่าไอ้อุปกรณ์เครื่องมือคือตัวลำน้ำเองนะครับทางกรมชลประทานก็พยายามผันน้ำออกไปทางบางระกำให้มากขึ้นนะครับแล้วบางส่วนนะผันไปโผล่ที่พิษณุโลกด้วยนะครับ ให้ช่วยลงไปพิษณุโลกก็ใช้อุปกรณ์เต็มที่อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าหากว่าน้ำจากแม่มอกแม่มอกลำปางเนี่ยครับลงมาในเวลาเดียวกันกับที่น้ำจากจังหวัดแพร่มาเนี่ยครับมันมาสองประสานแล้วก็เลยทำให้ที่สุโขทัยนี่จะจัดการน้ำลำบากมากเลยครับ
เพราะฉะนั้นพอระบายน้ำไปน่านได้แต่ว่าขณะเดียวกันน้ำจากลำปางก็มาเยอะก็ไม่รู้จะระบายไปไหนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ลำปางถ้ามาเจอกับแพร่ตรงเวลาเดียวกันนะตอนนี้ครับตอนนี้นะครับจากลำปางจะมาเสริมแล้วครับความจริงแพร่นี่มีแนวโน้มลดลงจะคลี่คลายนะครับแต่ว่าลำปางเนี่ยน้ำมันเยอะจริงๆฮะตัวลำปางเองก็ท่วมนะครับและส่วนแม่มอกเองก็ไหลมาเติมที่สุโขทัยอีกด้วยครับ
ครับ ครับทีนี้ขอขยับข้างมาดูแม่น้ำปิงบ้างอาจารย์ครับแม่น้ำปิงยังไม่น่าเป็นห่วงยังสามารถรองรับน้ำได้อยู่ใช่ไหมครับ
ครับแม่น้ำปิงนี่ถึงแม้ว่าจะมีน้ำมากนะครับก็ยังเรียกว่ายังแม่งัดนะแม่งัด อ่างเดียวนะครับที่ว่าน้ำมากนะครับแม่กวงยังน้ำน้อยอยู่เลยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวแม่กวงเนี่ยครับก็ยังสามารถ แม่กวงอุดมธาราเนี่ยสามารถรับน้ำได้อยู่นะครับเพราะมีน้ำอยู่ประมาณ60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่แม่งัดนี่เต็มแล้วนะครับครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็จะมีขาแม่งัดเท่านั้นเองซึ่งประคองน้ำไว้ให้ดีนะตัวแม่งัดเนี่ยครับก็ไม่ท่วมเชียงใหม่หรอกครับอาจจะมีที่ลำพูนบ้างลำพูนมีที่ลุ่มต่ำหลายพื้นที่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังสุโขทัยละหนึ่งรวมไปถึงช่วงของลุ่มน้ำเจ้าพระยาช่วงที่ผ่านอ่างทองอยุธยาแล้วก็จังหวัดอื่นๆที่อยู่นอกคันกั้นน้ำด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ครับทีนี้นอกจากสถานการณ์ของแม่น้ำแล้วครับเรื่องของอ่างเก็บน้ำตลอดจนเขื่อนณเวลานี้มีจุดไหนต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเพราะอาจจำเป็นต้องเร่งระบายน้ำเพิ่มเติมบ้างแล้วพื้นที่ใต้น้ำต้องระวังมากๆเลยครับ
ทางในภาคเหนือก็จะมีแม่งัดอ่างเก็บน้ำแม่งัดอ่างเก็บน้ำกิ่วลมนะกิ่วลมที่ลำปางนะครับแม่งัดที่เชียงใหม่นะครับก็กิ่วลมนี่ยังพอรับได้ครับยังมีอยู่
ครับ
82% นะมีอยู่พอจะพยุงได้แต่ว่าแม่งัดที่ต้องทยอยปล่อยนะแต่ว่าก็เป็นขาเดียวนะจะมีแม่งัดต้องปล่อยให้ไม่ให้ตรงกับแม่แตงนะมีแต่แม่แตงกับ ตัวปิงตอนบนนะปิงตอนบนกับแม่แตง ต้องไม่ให้มาเจอกันนะต้องบริหารตรงนี้นิดหน่อยนะครับแล้วกิ่วลมนี่ก็รับได้ไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ ก็จะมีแม่มอกที่ล้นแล้วก็ลงไปสุโขทัยครับอันนั้นถ้าพูดทางภาคเหนือนี่จะจัดการได้ครับจัดการได้แต่ว่าไปน่าห่วงภาคอีสานนะครับภาคอีสานนี่ทั้งในอ่างเก็บน้ำลำปาวนี่ก็ล้นแล้วนะครับแล้วก็ทยอยปล่อยน้ำออกมาได้สัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับที่เหลือก็ห้วยหลวงน้ำอูนน้ำพุงเนี่ยครับที่จะลงมาที่อุดรธานีนะก็ยังพยุงอยู่ได้แต่ถ้าหากว่าฝนตกมากซ้ำเข้ามาอีกก็จะ
ครับ
จะล้นอีกนะครับตัวห้วยหลวงครับส่วนตัวน้ำอูนน้ำพุงนี่ลงมาที่สกลนครนะซึ่งน้ำมากอยู่แล้วนะครับน้ำลำน้ำอูนลำน้ำสงครามนะที่จะไหลลงไปทางวานรนิวาสอากาศอำนวยเนี่ยครับน้ำมากฮะถ้าฝนตกซ้ำ ก็จะมีปัญหาครับในส่วนของลำน้ำพุงนะตัวอ่างเก็บน้ำน้ำพุงก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับถ้าหากว่าฝนตกเพิ่มมาอีกนี่ก็จะต้องล้นนะล้นก็จะต้องลงมาด้านล่างนะลงมาตอนล่างที่สกลนครนะครับลำน้ำก่ำมาปริมาณน้ำก็มากครับลำน้ำก่ำนี่ก็ไหลผ่านตั้งแต่โคกศรีสุพรรณนาแกไปถึงธาตุพนมเลยครับ
ครับ ครับ อืม ครับเอาละนอกจากปริมาณน้ำของเดิมอาจารย์ครับที่หลายคนกำลังจับตาดูกันอยู่ก็คือน้ำใหม่จากฝนที่อาจจะตามมาจากพายุที่มีชื่อว่าโคอินุล่าสุดตอนนี้สถานะของโคอินุเป็นอย่างไรแล้วเส้นทางเขาเคลื่อนจากไหนไปไหนอยู่ครับอาจารย์
ครับตอนนี้เส้นทางยังอยู่เช่นเดิมนะครับก็คือว่าวิ่งเข้ามาหาไต้หวันนะครับวิ่งเข้ามาหาไต้หวันนะครับคราวนี้
ครับ
กำลังมันเพิ่มแรงขึ้นเป็นลำดับ3แล้วนะครับตอนนี้3ใน 5นะฮะเป็นไต้ฝุ่นขนาด3ใน5นะครับแล้วจะเข้าโจมตีไต้หวันในขนาด3ใน5นี้เลยฮะเดิมคิดว่าเป็น2นะ2ใน 5ตอนนี้แรงขึ้นแล้วครับก็จะเข้าเนี่ยฮะประมาณวันที่4นะครับวันที่4เข้าด้วยความแรงเท่ากับ3ใน5ก็แรงอะครับทั้งเกาสงเนี่ยจะแรงสุดเลยนะเกาสงทางใต้ของไทเปทางใต้ของไต้หวันนะกรุงไทเปเองก็หนักเหมือนกันนะครับอันนั้นก็คือวันที่4นะครับ
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
คราวนี้พอถัดมาวันที่5ที่6เนี่ยก็วิ่งมาในทะเลก็ยังเป็นระดับ3อยู่นะครับก็มาที่ฮ่องกงนะครับพอมาฮ่องกงเนี่ยฮ่องกงก็จะตกหนักเพิ่งโดนท่วมไปเมื่อเดือนที่แล้วนะอันนี้ก็จะต้องเร่งระบายน้ำตอนนี้ไม่รู้จะไปพร่องยังไงโอ้เขาเป็นเมืองนะเมืองทั้งเมืองก็คงจะต้องประสบกับภาวะที่เรียกว่าขนของขึ้นที่สูงหนีน้ำกันละครับนะฮะช่วง
อืม ครับ
คาดว่าจะประมาณวันที่6วันที่7เนี่ยครับนะแต่คราวนี้ดีอย่างนะครับตอนนี้
ครับ
กรมอุตุก็แจ้งมาแล้วนะครับว่า มีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนลงมานะครับเราก็สังเกตได้จากดอยอินทนนท์เลยครับถ้าดอยอินทนนท์ในอุณหภูมิขนาด15นะฮะวันก่อน 12องศาเนี่ยครับก็อากาศเย็นขนาดนี้แสดงว่าความเย็นจากประเทศจีนดันลงมาแล้วนะครับมันก็เลยจะทำให้
อืม ครับ อืม
ตัวพายุไต้ฝุ่นโคอินุนี่อ่อนกำลังอย่างรวดเร็วนะครับอย่างไรก็ตามต้องโจมตีฮ่องกงก่อนนะครับเพราะว่าดูทิศทางแล้วนะครับฮ่องกงก็โดนในระดับ3แน่ๆก็คือหนักแน่นะครับแต่จาก
ครับ
ฮ่องกงมาไหหลำเนี่ยครับมันจะอ่อนตัวลงอย่างรวดเร็วนะครับ
อืม
คนไหหลำก็ดีแหละฮะโดนแค่ depression เล็กๆนะครับ depression เล็กๆนะครับ
ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามผลนะฮะผลเวลาเขาเดินทางมาถึงไต้หวันเขาก็จะดึงร่องฝนของประเทศไทยนี่ขึ้นสูงขึ้นไปอีกนะครับ
ครับ
สูงขึ้นไปอีกแต่ว่าพอลมหนาวตีเขาก็จะขึ้นไปได้ถึงแค่สุโขทัย
อืม
อ้าวเมื่อกี้เราพูดถึงสุโขทัยก็
ครับ
พอดีเลยครับก็จะไปเติมน้ำแถวสุโขทัยนะเติมน้ำท้ายอ่างเขื่อนภูมิพลท้ายอ่างเขื่อนสิริกิติ์แถวอุตรดิตถ์พิษณุโลกฮะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมาซ้ำเติมที่เดิมที่พูดเมื่อกี้เลยครับแถวสุโขทัยแถวบางระกำแถวสามง่ามนะครับแล้วก็ลงไปที่ นครสวรรค์ชัยนาทนะพ่อแม่พี่น้องสิงห์บุรี อ่างทองอยุธยาครับ ประมาณวันที่11เนี่ยครับ9
ครับ
10 11เนี่ยครับถ้าหากว่าฝนตกเยอะจริงนะอย่างที่พูดถึงนะครับมันตกใต้อ่างอะครับคือลมหนาวมาตีก็มีข้อเสียตรงที่ว่าทำให้ฝนแทนที่จะไปตกเหนืออ่างก็ตกต่ำลงมาเป็นใต้อ่างก็เลยทำให้พื้นที่เนี่ยครับไล่ตั้งแต่
อ๋อ ครับ
อย่างที่ผมว่าสุโขทัยบางระกำนะลงมาสามง่ามนะครับพิจิตรนครสวรรค์นะแล้วก็คนที่แช่น้ำอยู่ตอนนี้อยู่แล้วนะครับอยู่ที่สิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาในพื้นที่นอกคันกั้นน้ำก็
อืมอืม ครับ
น้ำก็จะหวนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
แต่ถ้าเกิดดูจากเส้นทางของโคอินุเนี่ยคือมั่นใจได้เลยว่ามวลอากาศเย็นจากจีนยังไงก็เป็นด่านกำแพงสำคัญที่จะทำให้โคอินุอ่อนกำลังลงแน่ๆใช่ไหมอาจารย์ครับมันจะไม่มีการทวีกำลังขึ้นช่วงที่ผ่านไหหลำและที่สำคัญก็คือจะมาผ่านบริเวณทะเลจีนใต้จะมีการรวมกำลังก่อนจะขึ้นที่เวียดนามไหมอาจารย์ครับ
ครับอันนี้ต้องติดตามเรียกว่าวันต่อวันเลยครับกรมอุตุนิยมวิทยานี่ก็ติดตามเรื่องความกดอากาศสูงเนี่ยครับ
อ๋อ ครับ
คอยประกาศให้พวกเราได้ทราบอยู่เสมอนะครับเรามาดูอย่างนี้ดีไหมครับว่าถ้าอุณหภูมิที่ดอยอินทนนท์ยัง15องศานะครับไม่อุ่นขึ้นนะครับอย่างนี้ก็วางใจได้ว่าจะไม่โดนฝนหนักเราจะไม่โดนฝนหนักนะแต่โดนใต้เขื่อนนะครับใต้เขื่อนคราวนี้มันเป็นอย่างนี้ครับอย่างที่ชื่อที่ผมบอกนะนอกจากสุโขทัยนะครับสุโขทัยบางระกำสามง่ามลงมาในลุ่มน้ำเจ้าพระยานอกคันกั้นน้ำแล้วนะครับแถวห้วยหลวงนะห้วยหลวงก็ยังเช่นกันนะครับหมายถึงว่าน้ำมากนะห้วยหลวงอุดรธานีนะครับแล้วก็
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
สกลนครเนี่ยครับก็ยัง
อืม
จะทุกข์หนักอยู่รวมถึงนครพนมด้วยนะครับ
ครับ
แล้ว อุดรธานียโสธรเนี่ยครับน้ำก็ยังมีอยู่ครับถ้าหากว่าเกิด วันที่9 10 11นี่ยังมีฝนเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยครับ น้ำที่
อืม
ตกอยู่ที่ขอนแก่นกาฬสินธุ์ซึ่งลำปาวน้ำมากอยู่แล้วก็จะเจอภาวะที่น้ำเพิ่มขึ้นอีกฮะคือค่อยๆทยอยลดลงนะครับค่อยๆทยอยลดลงแล้ววันที่11ก็จะเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยครับ
ครับ โอ้โหเพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตลอดจนอีสานไปอีกประมาณสัก1สัปดาห์ผมสรุปแบบนี้ถูกไหมอาจารย์ครับ
ครับอีก1สัปดาห์แล้วต้องมาลุ้นกันต่อว่าจะมาก มากๆหรือมากน้อยๆนะฮะก็คืออยู่ในเกณฑ์ว่าฝนตกปานกลางหรือฝนตกมากนะครับถ้าฝนตกปานกลางความรุนแรงก็จะไม่มากแต่ถ้าฝนตก
ครับ ครับ ครับ
มากนะครับมากเนื่องจากว่า
อืม
มวลอากาศเย็นถอยกลับขึ้นไปประเทศจีนเนี่ยนะครับอันนี้แหละครับของเราก็จะโดนภาวะซ้ำเติมที่ปริมาณฝนจะอยู่ในเกณฑ์หนักครับ
อืม ครับ ครับทีนี้จากประเทศไทยกับทวีปเอเชียอาจารย์ครับคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาเยอะเพราะว่าเห็นภาพข่าวต่างประเทศค่อนข้างตกใจมากกับปริมาณฝนและน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นกับมหานครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกาเกิดอะไรขึ้นที่นิวยอร์กครับอาจารย์
นิวยอร์กนี่ เขาเตรียมตัวไม่ค่อยพร้อมนะครับในปี 2564 นะครับก็เจอภาวะอย่างนี้นะครับน้ำพุ่งแรงกว่านี้อีกครับหมายถึงว่าน้ำพุ่งในสถานีรถไฟฟ้านะครับเมื่อประมาณวันที่
ครับ
3 4 5 6 กันยายนนี้นะครับกันยายน
อืม
ปี 2564 ฮะไม่ใช่นี้นะครับปี 2564 ครับวันที่ 3 4 5 กันยายนเนี่ยพายุไอดาเข้านะฮะอันนี้ก็ทำให้น้ำนี่ท่วมในหลายๆพื้นที่ของนิวยอร์กและนิวเจอร์ซีย์เหมือนกันเลยครับแล้วก็น้ำรั่วเข้าไปในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ
ครับ
อันนั้น64 มา 66 นี่เขายังแก้ไม่หมด ไม่พร้อม
อืม
นะครับอันนี้เมื่อวันที่ 29 นี่ฝนตกหนักอีกนะครับ349 มิลลิเมตรแต่
โอ้
349 มิลลิเมตรเราก็มีนะฮะของเราก็มีครับที่ประเทศไทยเราก็ตกเหมือนกันนะครับแต่มันไม่ได้ตกในเมืองนะในเมืองกรุงเทพมหานครนี่เราตก140มิลลิเมตรที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ตกเพียงวันเดียวแต่อันนี้ก็ตกวันเดียวแต่หนักมากฮะ349มิลลิเมตรนะครับแล้วผมคิดว่าความพร้อมของเขาตั้งแต่ปี64มาถึง66นี่ความจริงเขาก็มีเงินทองเยอะแยะเขาน่าจะปรับปรุงระบบให้ดีกว่านี้นะครับคิดว่าไม่พร้อมครับ
ครับ เห็นเจ้าหน้าที่ของนิวยอร์กบอกว่าเหตุการณ์ฝนตกหนักแบบนี้จะกลายเป็นเรื่องปกติหรือว่า New Normal ของนิวยอร์กไปแล้วอาจารย์มองยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ใช่ครับก็เรื่องโลกร้อนเนี่ยฮะเรื่องโลกร้อนนี่ทำให้ฝนตกเป็นหย่อมๆนะครับอย่างที่ผมอาจจะเทียบก็เหมือนกับเราเอาถังน้ำ200
อืม
ลิตรนะเอาน้ำใส่ 200 ลิตรเทลงบนหลังคาเพราะฉะนั้นบ้านท่านก็จะได้รับฝน200
ครับ
มิลลิเมตรอะไรอย่างนี้นะฮะบ้านเดียวเลยนะฮะบ้านเดียวเลย
อืม
ของเราก็เคยเกิดนะของเราก็เกิดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะสัปดาห์ที่แล้วนี่ทางตลิ่งชันเนี่ยครับอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟัง
ครับ
ตลิ่งชันนี่ตกมาเลย99มิลลิเมตรฮะ
อืม
แต่ในพื้นที่ใกล้ๆกันนะถัดขึ้นไปเอาเป็นว่าเป็นที่ฝั่งกรุงเทพแล้วกันนะฝั่งธนตลิ่งชันตก90มิลลิเมตรนะครับข้ามมาทางกรุงเทพตก60มิลลิเมตรมาที่หนองจอกตก30มิลลิเมตรมันต่างกันเยอะเลย 2-3 เท่าเลยนะครับ
ครับ
ในเวลาเดียวกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้การที่โลกเนี่ยครับมันเกี่ยวพันกับเรื่องภาวะโลกร้อนเลยครับว่าการที่ฝนตกหนักเป็นหย่อมๆนะผล ฝนมันก็มาจากโลกร้อนเลยคือเรียกว่าฝนตก เรียกว่าความเข้มข้นนะความเข้มข้นของฝนนะครับอย่างที่เขาพูดถึงเนี่ยครับว่าประมาณ50มิลลิเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยของเราก็ตกที่กทมนี่50มิลลิเมตรต่อชั่วโมงก็ตกมาแล้วนะปีนี้นะฮะปีนี้เพราะฉะนั้นความเข้มสูงๆเนี่ยมันจะทำให้ระบายไม่ทันนะครับ
ครับ ครับเอาละครับวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์ชวลิตมากเลยนะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับคุณโมไนยสวัสดีครับ
เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่บอกไปโดยเฉพาะภาคเหนือตอนล่างต่อเนื่องภาคกลางรวมถึงภาคอีสานเกาะติดเรื่องของสถานการณ์น้ำทั้งน้ำเหนือตลอดจนน้ำฝนอย่างใกล้ชิดไปอีกประมาณ1สัปดาห์นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการคนชนข่าวนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ